เราต้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงไม่ได้ออกไปเมื่อกี้เพื่อน
พี่ผมเป็น
เป็นอะไรเป็นเกย์เหรอ
ฮะ
เป็น innocent ครับ
อ๋อคิดว่าเป็นเกย์ซะอีก
<laughs> บ้านะพี่
เฮ้ยรีบรีบอย่าเพื่อน
เฮ้ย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 พี่เต้
โดดไปเลยอึ๊บ ผมเต้เซนไฟเยอะนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับใครครับ
อยู่ผมนะเกมเมอร์ทีหรือพัตตานี่เองสวัสดีครับ
อยู่กับผมดรีมคุงครับผมสวัสดีครับ
กุ้งกับโค้ดนะฮะจัดไป
ครับผม
อ่า
เฮ้ยพี่ผม
ก็เห็นโค้ดแบบ
เป็น detective
เรียกว่าอะไรนะทวงคลิปมาทาง Facebook นะฮะว่าอยากให้เล่นฆาตกรรอบนี้เลยจัดให้ซะเลยครับ
ครับผม
ก็แล้วครับผมนี่มึง
ตกใจ
อย่าพี่รู้พี่เรียนมา
เฮ้ยผมมีแค่แผนที่จริง
เฮ้ยพี่ผมเป็น detective พี่เห็นเห็นเห็นธนูผมปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ๆเฮ้ยมีดาบวะมีดาบวะ
ไม่มีผมไม่มีดาบมีแต่ธนูพี่
เฮ้ย โอเคลงลงนะ
อ๋อถ้ามีดาบนี่ใช่เลยอะ
<laughs>
ใช่เลยอะ
มีไม้สติ๊กนี่ใช่ปะครับ
ธนูธนูฟันได้ครับ
เฮ้ยมาติ๊กนี่ก็ไม่ใช่เลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยพี่เจอศพว่ะเฮ้ยกูกลัว
ไหนพี่ไหนไหน
เจอศพ
เฮ้ยพี่
ทักทายศพเลยเดี๋ยว
พี่ว่าเรา ว่าเราเราไม่ใช่กันแล้วล่ะแต่ว่า
แต่เราว่าเราเราใช่อะ
ตอนนี้ ไม่ใช่เรา
ใช่ไม่ใช่
คนไทยว่าบทใช่แน่นอน
เราใช่เราใช่คืออะไรนะใช่ใช่ที่จะเป็นคนปกติอะไรอย่างนี้
ไอ้พี่โก๊ตเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้เป็น
ต้องสงสัยพวกเดียวกันด้วย
แค่แค่เป็นชายแท้นั่นเอง
<laughs> อ๋อ
เอ๊ะนั่นไง
อ้าว โอเคคือสรุปแล้วไม่มีใครเป็นครับผม
อ้าวมาแล้วเหรอ เอ้าแล้วพวกเราไม่ได้เป็นว่ะ
แต่ผมที่เอ้ย
ฮะดีมเป็นนักสืบล่ะ
ใช่ใช่พี่
<laughs> เป็นนักสืบเป็นนักสืบ
มาแล้วดูจาก น่ะไม่น่าจะมีใครได้เป็นนะ
อืม
โอ้จานไม่โอ้ไม่ก็
โอ้ด้านใหม่ว่ะเอาว่ะ
โอ้
อ๋อไม่ไม่ได้มาแตะ
ไม่
อ่
นานเลยเนี่ย
fucking god หยุด
า
มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
โอ้คืองามแต่ว่า
มันจะเป็นแตงโมอะไรเงี้ย
โอ้ innocent
แตงโมใช่ไหมแตงโม
โอ้ my friend โอ้โห
โอ้ด่านนี้เล่นยากอยู่นะ
ผมรู้สึกว่า
อ๋อเหมือน น่าจะขึ้นได้นะพี่
โอ้อเล็กมึงขึ้นอย่างนั้นก็ได้เหรอเพื่อน เฮ้ยกูงงเลย โอ้
<laughs>
วัดสี my friend ทีมเป็นปะเนี่ยโอ้โห
อืม นี่เป็นเปล่านี่เป็นเปล่าเฮ้ย
ไม่ได้เป็นพี่
อ้าว
<laughs> ผมเป็นนี่ผม
ตรงนี้เฮ้ยขึ้นได้ปะเดี๋ยว
ผมเอาดาบฟันแล้วเนี่ยพี่
เฮ้ยเอาว่ะ
ฮะ
อะไรพี่
เห็น อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยแล้วมันขึ้นอันนี้เล่นกันยังไงวะกูอยากรู้จังเลยเพื่อน
เฮ้ย พี่ผม เออคลิกคลิกไปเลยพี่ลองลองคลิกดูพี่ผมก็ไม่แน่ใจ
โอ้ แบบเดิน เล่นอะไรกันวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยเล่นอะไรกันอ่ะ
โอ้โห
ก็จัดว่าใช้ได้อยู่นะครับ
ไม่ได้มาเล่นนานเลยครับ
ต้องกดจิ้มตรงนี้นะ ใครเป็นฆาตกรนะแล้ว
ผม
ไปเราต้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงไม่ได้ออกไปเมื่อกี้เพื่อน
พี่ผมเป็น
เป็นอะไรเป็นเกย์เหรอ
ฮะ
เป็น innocent ครับ
อ๋อคิดว่าเป็นเกย์ซะอีก
<laughs> บ้านะพี่
เฮ้ยรีบรีบอย่าเพื่อน
เฮ้ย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 พี่เต้พี่เต้
โดดไปเลยอึ๊บ
เฮ้ย
พี่เต้ รู้เลยพี่
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่เจอว่ะน่ากลัวชิบหายเลย
รู้เลยพี่
น่าดีไหมนะ
โอ้ มันไม่ใช่หรอมั้ง
น่ากลัว
ผมเจอโค้ดผมยิงเลยครับผมผมผมบอกเลยครับ
พี่เต้ เรา <laughs> เรารู้ๆกันพี่
โค้ดพี่ยิงเลยนะโค้ดอย่ามาหาพี่นะโกนเลย
เราผม ผมไม่ได้ไปหาหรอกผมแค่
โอ้โหไม่ได้ไปหาเลยกูยิงก่อน
เรียบร้อยเอาเรื่องว่ะ
อืม โดนดักอย่างนี้ก็ยอมดิ
ไม่
เจอข
เห็น
พี่เต้อย่างแม่น
ดูเลยนะ อืม
มาครับผมโอ้ด่านนี้ด่านที่เราคุ้นเคย
ำอืมคุณเคยจริง
ทัดไป
บอกเลยคุณเคยมาก
เมื่อกี้ได้เป็นนักสืบพอดีซึ่งเป็นอะไรที่จำโบ๊ะมากนะครับ
โอ้แจ่มโบ๊ทจริง
จัมโบจัมเบ้ครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้
อย่าบอกว่าเขาเป็นสองตาติด
ไม่ได้เป็นสองตาติดอ่ะไม่เลยอะ
ไม่เลยไม่รู้ผมได้เห็นนูผมยิงพี่พี่โค้ดก่อนนะ
ไม่แม่งจริง ใจเย็นนะใจเย็นนะบางทีก็บางทีไอ้ก็
ไอ้ก็ได้สิ
บางทีก็ใจเย็นเดี๋ยวก็ได้นะ
เฮ้ยจุ๊บนั่น
โอ้โห
นั่นพี่เต้เห็นใช่ไหม
สองตาติดเลยมึงเลย
พี่เต้เห็นใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนโอ้โหทีมตายต่อหน้าเลยว่ะ โอ้โห
นั่นแหละ ฝันผมต่อหน้าต่อตาเลย
พี่กำลังจะวิ่งไปดูโค้ชพอดีเว้ยโค้ชแบบฆ่าคนต่อหน้าต่อตาฆ่าทีมต่อหน้าพี่เลย
เป็นไงผมโหดปะล่ะ ผมโหดปะล่ะเป็นไงโถ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเป็นเกมเลยพี่เป็นเกมเป็นเกม
เป็นเกม
เอ้ยผมไม่ได้เป็นหัวตีนี่หว่า
เออใช่ไง
โค้ชอย่างนี้ก็ได้ละโค้ชไปละโค้ชไม่อยู่ละโค้ชไปเออ
อุ้ย
เรียบร้อยโอ้ย
เรียบร้อยพี่เต้
โอ้โห
ตื้อดื้อดื้อ
พี่เต้ครับพี่ผมไม่ได้เป็นจริงๆนะพี่ ผมไม่ได้เป็นจริงๆนะ
โอ้โห นักสืบโคตัวก็ตาย ไงฝรั่งแม่งมีการพิมพ์บอกชื่อด้วยนะครับโคตรโหดเลย
เอา
นั่งเพื่อน
ผมไม่ได้เป็นจริงๆผมไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเลย
ใช่ใช่ใช่ผมไม่ได้เป็นจริง
อีกสองคนหาโคตรยากอ่ะเดี๋ยวพี่บอกให้แล้วกันนะ
ได้พี่
ตัวหนึ่งอยู่ตรงไอ้ตรงหิน Ender Dragon มันออกมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งแอบโอ้โหดูมันแอบแม่งเนียนไปนะเพื่อน
เนียนมากพี่โอ้โห
อยู่แถวข้างหลังอ่ะวิ่งหา
โอ้โห โอ้โห
จุกจุกเยอะ
เออไล่ฆ่าเลยอ่าอ่าวิ่งวิ่งวิ่งตรงไปทางนั้นแหละ
นี่มัน
เดี๋ยวมันเล่นซ่อนหาเกลียดพวกเล่นซ่อนหามากแบบเราหาไม่เจอไงบอกเลยแล้วกันนะ
อุ้ยเรียบร้อยแล้วก็ตรงไหนต่อ
เดินเลยพี่เดินเลยพี่ตรง
มันเออวิ่งเออวิ่งวิ่งมาตรงเครื่องไวโอลินน่ะเออตรงตรงมาตรงมาเฮ้ยเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คนเล่นเปียโนอะพี่ เรียบร้อย
เฮ้
ไวโอลินอะไรวะ what the fuck
เรียบร้อย จีจีครับผม
โอ้พี่
โอ้โหเรียบร้อยสองตาติดเลย
นี่คือการแบบ
โป
พี่เต้แต่เราแพ้นะพี่
<laughs>
เฮ้ยก็
ช่วยช่วยกัน
ก็ก็แบบว่าพี่เกลียดพวกเล่นซ่อนหาไงแบบ
อ๋อ
บอกให้ฆ่าพวกเล่นซ่อนหาแม่มเลยนะ
ใช่
ถ้าเกิดแบบ
ปะ
เหลือแต่เรานะก็บอกกันให้นะ
สองคนมาสองคนใครจะเป็น
เฮ้ยพี่ผมเป็น
ผม ไม่ได้เป็นนะครับ
ผมเป็นผมเป็น
อ่า
ผมเป็น
เป็นอะไรครับ
innocent มา innocent มา
ผมพูดไปพี่พวกพี่ก็ไม่เชื่อผมหรอก
โอ้
งัดดาบมาฟาดหน้าฉันก่อนฉันถึงจะเชื่อ
ใช่
ผมเป็น
ฟัดฟัดหน้าเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากัน
innocent ครับ
เนี่ยพี่เต้เนี่ย
ได้ครับ
โอ้มึงยิงมั่วจังเลยวะโอ้โห
อุ้ย โอ้ตกใจโอ้ยตกใจ
เพื่อน
โอ้ไม่ไปไม่
ชวบ
ยิงมั่วโอ้โหเอ้า
อ่ะ
อ่ะถูกด้วยมีคนได้ถูกคน
คนขี้โกง
ใครอะเอ่ย
โอ้ยอย่างนี้ก็ได้สิ
ง่ายจัง
จีจีครับ
นั่นดิ
ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
มั่นใจ เอ้า เฮ้ย
ต้องมีใครเป็นว่ะ
เดี๋ยวครับ
โอ้โหด่านนี้ด่านที่เราคุ้นเคยอีกแล้ว
ไปหมายเฟ้น
โอเค
พี่เต้โอ้โห
เต้ด้วยโอ้โห
เอ้ยคนไทย คนไทยก็มา
ผมฆ่าคนแรกแล้วมั้งครับ
ท่านสิโดนฆ่าได้เลย
<laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่ใช่ฆาตกรนะครับ
แล้วครับ
อืม
ชึบ
พูดเล่นป้า
ดูชื่อผมด้วยครับดูผมด้วย
เขาชื่อเท่เซนไวเยอร์ครับ
อ้าวเอามึงไม่ตกตายวะโอ้โหกดผิด โอ้ผมอยากจะฆ่า
อืมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็นไอหัวสีแดงไอหัวสีแดงเป็น
เฮ้ยเฮ้ย ใช่พี่ผม
ไอ้หัวสิผู้หญิงเหรอ
หัวสีแดงเลยยิงเลยโอ้โห
อุ้ยไม่ทันแล้วตายเหมือนกัน
ผมตายแล้วพี่
ไอหัวแดง มีผู้หญิงหัวแดง
พี่เต้ พี่เต้ตายยังพี่
ตายหมดยังตายหมดยัง
คนนี้ไม่เหลือแล้วครับผมว่า
อ๋อพี่เต้พี่เต้ยังพี่เต้ยัง
เราดูพี่เต้ครับผมนะพี่เต้ยืนมองเลยอะ
<laughs>
ผมนี่จ้องจ้องเลยครับ
โอเคครับพี่เต้ครับลุยครับผม
โอ้ไม่มีธนูครับไม่งั้นถัดนานนะครับ
ทำภารกิจทำภารกิจครับผมภารกิจ โอ้โหมีเกียรติ เอฟ ซี ด้วย
เอฟซี
อ้าว ง่ายจัง
โอ้
จะง่ายก็ง่ายอย่างนี้เลยครับ
ง่ายอ่ะ ตอนนี้แปดนาทีแล้วเนี่ยง่ายมากเลยแปดนาที
easy
อะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม อืม
โอ้แบบ
อุ้ยดัน
ดันดันไม่
เฮ้ย แบบใหม่
ผมแบบใหม่สำหรับพวกนายแต่ว่ามันเก่ามากสำหรับเรา
อ้าว
พี่เต้อัดบ่อย
มีแต่ด่านมันที่มันแหละที่ใหม่สุดแล้วนะ
ด่านนั่นนะพี่ไอ้ที่เราไอ้มันเป็นอะไรสักอย่างอะพี่ที่เรานั่งอะ <laughs> นั่งชมวิวอะ
ไอ ไอทางนั่นแหละ
เออใช่ใช่ใช่พี่ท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 ี่พี่โก๊ตเป็นอะพี่นั่นแหละครับ
เนี่ยนั่งรถเหรออ๋อไอรอบแรกอ๋อด่านนั้นก็ด่านใหม่อยู่
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันเลยฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
แอปมา
อ้าว
เอ้าด่านนี้
อ๋อด่านนี้ อ๋อมันคือด่านนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
โอ้โธ
ผมนี่เป็นเลย
รู้เลย
รู้เลย
รอบนี้รอบนี้พี่เต้เป็นแน่เลย
ใช่ใช่พี่เป็น
โอ้ยว่าแล้ว
เออชื่อ
เนี่ยเขาถือดาบอยู่หน้าผมเลย
ลาลาลาเออเออ
อุ้ยพี่
ไหนไม่ได้เป็นเชื่อพี่นะ
อืมหนึ่งศพเอาเรื่อง
เนี่ย
หึ
ว่าดีมเป็นกี่บาท
เปล่าพี่เปล่าพี่
กี่บาทเอ้ยโอ้โห
จริงจริง จริงๆพี่
อุ้ยโอ้โหโดน
จริงๆ เกิดอะไรขึ้นพี่
ใครวะใครวะ
ใครพี่
เออ
เกิดอะไรขึ้นพี่
พี่เห็นนะเมื่อกี้เห็นนะ
ผมว่า
ใครทำพี่
เห็นใครทั้งคนอะเมื่อกี้เห็นด้วย
กูเจอดีมกูยิงครับ
ไม่มีพี่ ใครทำพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีมละ
อย่าโงย
I'm so sorry about that
ผมทำถูกว่ะ
นั่นไงเรียบร้อยครับผม
ไอ้ยผมเดาถูกว่ะพี่
ทำไม
เอาเรื่อง
ทำไมง่ายจังผมรักพี่เต้นะโอ้โห
โอ้ยไอ้คนไทยก็มาว่ะพี่คนไทยสายปั่น
โคตรเลย
<laughs> โอ้ผม
ไอ้เมื่อกี้ดีมได้เป็นฮีโร่มะคือยังไงคนใกล้สุดละ
ใช่ใช่พี่ ผมยิงได้บอกแล้วผมไม่ได้เป็นเป็นไงผมเฟี้ยวพี่
โอ้โห
อ๋อฮีโร่ก็คือแบบ
แค่สิบคลิป คลิปสิบนาทีนี่ได้ได้ไปหลายคลิปเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
เป็นแฟนเลยนะ
ไม่ได้ไปหลายหลายหลายนี่เหมือนกันหลายหลายดาบเหมือนกัน <coughs> มา
มีวันนี้ my friend
อยากอยากเป็นนักฆ่าอีกจังเลยจะได้เป็นอีกไหมนะ
โอ้ จะอันตราย
อืมพูดอย่างนี้
อยากเป็นนักฆ่าอีกจังเลยมีดาบวะเนี่ยตีได้เลย
พี่เต้หรือเปล่า <laughs> พี่เต้หรือเปล่า
อ๋อพี่เต้เป็นละมั้ง
เลยเลยสิ
อุ้ยอุ้ย
ตายก็โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แอดแปดหน่อยเพื่อน
เดี๋ยวนะผมต้องต้องดู
โอ้โหแม่งโหดไปไหนวะหายเอ้ยจาน
เพราะพี่เต้เป็นแน่เลยว่าไปดิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
กันชุบคลิปกัน <laughs> อย่างนี้ก็ได้ล่ะ
โอ้โห
เป็นแน่เลยอะว่างั้นแหละ
เป็นแน่นอนครับ
ใช่พี่เต้เป็นแน่เลยว่ะสัตว์เอ้ย
เนี่ยคนนี่แหละก็อย่างเงี้ยแหละเขาเข้าใจ
<laughs>
พี่เต้แม่งเป็นแน่ๆเลยเต้มึงมึงไม่ยอมบอกเออ่
ใช ไม่ยอมบอกใช่ใช่ใช่
ไอ้เต้ไอ้ฮานโอ้โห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 มึงเล่นธนูกันเลยเหรอโอ้โหยิงไม่โดนด้วย
เฮ้ยนี่มาแล้วทุกคนทุกคนไม่เป็นไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหมายถึงว่า โอ้โหยิงเข้ามึงก็ตายสิอีหนูโอ้โหเพื่อน my friend กูเป็นเอง my friend โอ้โห
ทุกคนทุกคนมาแล้วทุก
<laughs>
โอ้โห
คน
ยิงไม่โดน ก็จิบหาย
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ยใครจะไปเจ็บก็จะไม่ได้หรอกพี่บอกเลยน้อง ป้าโอ้โหไม่โดนด้วยโอ้โหโอ้โหเจ๊
อุ้ยไม่ ช็อตนี้ช็อตก๊อตช็อตก๊อตไม่ใช่
รีบเหรอฮะ
อุ้ยไอ้นั่นช็อตก๊อตเออ
กูเดี๋ยว หายหายหมายเป็น ป้าป้า
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคน
ป้าโอ้โหนี่มันปีนแทนโอ้โห
เอ้า โอ้ยผมรับแทน
ช็อตนี้ก๊อตก๊อต
ป้าบป้าบ โอ้ดีมรับปีนแทนเลยนะครับเมื่อกี้
ใช่ผมผมเสียสละเองอะพี่ไม่ใช่หรอกเดินมาโดนเอง
เดี๋ยวสลับเป็นภาพนะครับ ไปโกดไปไหนวะโกดดักพี่ใช่ไหมผมไม่ไป
<laughs> เดี๋ยวผมบอกให้พี่โก๊ตอยู่ไหนตอนนี้พี่ <laughs> ไม่ห้ามเลยเหรอพี่
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับนี่ อยู่ไหนกัน <laughs> ทำไมพวกนายทายถูกตอนเราได้เป็นวะเนี่ย
เป็นไงล่ะ มีแค่ไม่กี่อย่างเอง ต้องเดานะ
โอ้ one kill one kill my friend
วัน
อืม
อุ้ยโดนสิเออยิงไม่โดนสิ
คิว ตอนนี้เรามาติดตามชีวิตพี่เต้นะครับ
ปรับ ไม่โดนวะหาย หาย my friend ห่านไปเตออีหนูเอ้ยปรับหนึ่งดอกโอ้โหไม่เดินต่อวะ
โอ้ย
เอ้ยอย่ายิงวะโอ้โ
เอ้ย
อ่าเรียบร้อย
ห ธนูกันทุกคนพี่ก็ตายสิครับ
<laughs> คนไทย
นี่
เฮ้ยเพื่อน
ก็มา
จบแล้วมั้ง
อ้าวมีนดูมีนงมีนูบ
ไม่นะพี่เต้ไม่นะ เอ้ย
โอ้ไม่มีธนูคนเลยว่ะ
มาตาต่อไปแล้วไป
ด่านเดิมใช่ไหมนั่นแหละ
ในวัดจาน
<laughs> อยากเล่นด่านเนี่ยพี่ไอ้ที่มัน
ฮะ
กินยาได้อะผมชอบเล่นด่านนั้น
โอ้ยอยากกินยาได้อยากเล่นเหมือนกันแต่ไม่เจอเลย
อุ๊ย อุ๊ย
เออ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยเป็นว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดี
<laughs>
ดี
innocent พี่
นะ
innocent พี่
นี่ทำไมอุ้ยทำไม
ดีมีดีมีพิรุธอ่ะ
ผมแบบ ผมผมอุ้ยแบบว่าไม่ได้เป็นสักที
ดีก็ได้เป็น
เนี่ย พูดแบบนี้แหละพูดแบบนี้แหละใช่ทุกคน
ใช่ใช่
ไม่หรอกพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
ให้ทุกคนคนที่ใช่เลยทีเดียวอ่ะ
ใครที่ชน ชึบ
อืม
โอ้โอ้ความสิครับรออะไร
ผมฟาร์มทองก่อนเดี๋ยวผมจะต้องยิงฆาตกร โอเคครับโอ้
โอ้โหหมายเฟ้น
เดี๋ยว เดี๋ยว ฟันรัวๆอย่างนี้ พี่โกเงียบๆพี่โกเงียบๆพี่เต้
ใครรวย
ไม่ใช
เงียบ่ๆพี่โก้กับพี่เต้เงียบๆอย่างนี้
ฮะ ไอ้โอ้โหติ๊บ
<laughs> โอ้ติ๊บ
ถือดาบ
ติ๊บติ๊บเหรอติ๊บติ๊บไหนติ๊บไหน
อืม
โอ้ติ๊บถือดาบที่ไม่
โอ้โอ้
จะว่าไปติ๊บมันก็ไปห่านไปแล้วนะครับ
เราเห็นเราเห็นเต้เทไฟเยอร์
เฮ้ยยิงทำไมยิงทำไม
เราเห็นเต้เทไฟเยอร์ถือ
เฮ้ยไอพี่เป็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง้
อุ้ย ว่าแล ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหเพื่อนเลยอย่าพึ่งเลยนะอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยนะอุ้ยนั่น
เราเห็น
อู้
นั่นนั่นมาเก็บทำไม
อุ้ย
อู้อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุกจุก
อู้เออ จุกไม่ทันพี่
เอามึงเก็บมึงเก็บทำไมกัน เอามามึงเดินไปไหนโอ้โหยิงไม่โดน
จุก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 
เฮ้ย นี่เลยนี่
อือหือกะจะอ้อมสักหน่อยโดนพี่เต้ดักทัน
โอ้โหห่านเลยปั๊บปั๊บปั๊บส่งมันกูไปหนึ่งดอกไม่โดนใครเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหกูค่ายทหารทหารทหารอเมริกาโอ้โห
ปับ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  เอ้า เติร์กไลท์
ว้าว
โอ้ยเรียบร้อย จุกจุก
เรียบร้อย
เป็นไม่เคยชนะอวจารย์โหเอ้ย ไอ้วะ มีธนูทุกคนเลยหรือไงนี่
GG ครับ
เสียง อยากเล่นด่านเรือเรือยอชต์ว่ะเรือยอชต์ไม่มีเลยเหรอวะ
ไลบรารี ไลบรารี โอ้โหด่านนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ my god
ปากอย่างเต็มที่ ไปรอบนี้พี่ไม่ได้เป็นหรอกเชื่อพี่นะเออ
มา เออไม่ได้เป็น
อืม
ติดกันสามรอบได้ยังไงให้ตายเดี๋ยววะ
จริง <laughs>
ลาลา
ใส่แบบนี้แบบสุดท้ายแล้วมั้ง
พูดอย่างนี้
มั้ง
พอรู้แล้วใครเป็น
แต่นี่เป็นแบบสุดท้ายแล้วมั้ง
ลาลาลา
ใช่แบบสุดท้ายแล้วมั้งเพื่อน
อุ้ยอุ้ยเปิดประเดิมอย่างนี้
อืม
มันใช่อ่ะมันใช่อ่ะ อุ้ย
เห็นเต็มหน้าเต็มตาเลยโอ้โห
มา
ผมรู้จักผมรู้จักครับผม คุณเป็นใครผมรู้จักคุณ
ไอ้ว่าขนาดนี้หน่อย
สตันไปห้าวิเมื่อกี้
No no
พี่เต้เป็นครับพี่เต้เป็นครับพี่เต้เป็นครับ
no
เอองั้นเหรอต้องปิดปากคนรู้ก่อนดีไหมเนี่ยฮะ
<laughs>
ต้องปิดปากได้
no
โทษเพราะว่านายเห็นศพแล้วเฮ้ยไอทหารจริงกูใช่ไหมรอบที่แล้วปั๊บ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 โอ้โหไม่โดนมันมาโอ้โหมึงจุกอ่ะมึงจุกก็ได้จุกยังก็ได้ปี
อืม
ห่าเลยโอ้โหกด
no no ช่วยด้วย
เก็บทองทำไม เก็บทองทำไมกดเก็บทองทำไมฮะกดเก็บ
โอ้โห
ไม่ใช่ผม
ทองทำไม
ยังโหด
โอ้กดเก็บทองแม่โอ้โหเอ้ย
<laughs>
ก็ได้ของโหดดีวะ
ระดับระดับผมแล้วใส่จุกจุกมิวสิกเลยอะ
ว่าจะรอดเงื้อมือข้าได้งั้นเหรอ
ตื้อ ฮ่าฮ่า
ฆาตกรติดต่อกันสามตาแบบ
โอ้พี่พี่พี่ตรงไอ้เนี่ยที่คนเล่นเปียโนอะพี่
<laughs> กลเล่นเปียโน
มีคนแอบอยู่
ไหนไหนไหนได้ได้ได้
อเล็กแอบอยู่พี่ที่เดียวกับไอ้นั่นแอบนั่นแหละ
ใหม่ อ่า บังอาจแอบมากอีหนูเอ้ย ตั้งไหนโกดได้ธนูละมั้งไม่ต้องละมั้ง
<laughs> ยิงยิงไกลปุ๊บโอ้โห
โกด
เกือบ
ยาวกัน คนอยู่ไหนวะวะ
อือหือ
เฮ้ย where are you my friend
ไม่รู้ครับอยู่ไหนแล้ว
โอ้โหไม่รู้ครับด้วย
<laughs> ไม่รู้ด้วย
ตืดตืด
ห้าคนเองอ่ะ
เวลา น้อยลงน้อยลงแล้วครับ
เพื่อนว่าตีตายไปซะไอ้หนู
ตืดตืดตืด
โค้ดยืนเลงใครวะเงี้ย
นี่
เนี่ย
เฮ้ยนัดเดียวนะโค้ดนะนัดเดียวนะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ได้ธนูนักสืบนี่หว่าเพื่อน
โพ
ว่า
อ๋อ
ไม่ธรรมดาว่ะจานโอ้โหเพื่อนอยู่ในนี้เพื่อนขายของเหรอมึงขายของเหรอเพื่อนตายไป
โอ้โหเอ เอฟ เค ด้วย
ขายของนะหนูนะ กันแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะ
ตืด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 อุ้ยโห
โป๊ะเรียบร้อย อย่าง
Headshot my friend
จุก
แม่น
เต็มหน้าเลย เถิดนะขอร้อง
อีกหนึ่งนาทีครับผม จะรอดไหม
บอกไปสิตอนพี่เป็นพี่ยังบอกเลย
อ่ะได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เร็วเร็วเร็วสองคน
ก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อีกตัวหนึ่งนะพี่นะมันโอ้โห อยู่แบบอยู่อยู่อยู่แถวๆเกือบเกือบกลางเลยอ่ะพี่
เพื่อนเรา
กลางเลยบอกแล้วให้กลาง
กลางสองตัวด้วย <laughs> พี่กลางสองตัวเลยพี่
กลาง
กลางของตัวด้วย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเอาอ่ะพี่มันดุว่ะ พี่
โอ้จานบ้าบ้า
อุ้ยอุ้ยก๊อตก๊อตก๊อต
โอ้โอ้วันวันไมเฟนวันวันโอ้โหมันได้ธนู
นี่โอ้โห
มันวันว่ะมันวันว่ะ
สืบนะ
ปึ๊บอุ้ยอุ้ย
โอ้ยิงมามึงไก่กาปลากระป๋องว่ะอาจารย์
อืม เอาเรื่องครับผม เอาเรื่อง
มันอยู่ไหนวะ
ตอนนี้แหละครับเฮ้ยพี่มันดักอยู่พี่
นี่มันวิ่งไปแล้ว
มันไม่อยู่ป่า
มันดักอยู่พี่ อื้อ
โอ้
อุ้ยโอ้
my friend
โห จะชนะเลย
จบอย่างสวย
ใช่ใช่
ประมาณว่าสามตาชนะตาหนึ่งก็ใช้ได้อยู่นะได้อยู่
ใช่
ดูดิผมไม่ได้เป็นเลยดูดิ
เป็นเลย อืม
เอาเราเอาไว้เท่านี้ไหมหรือจะต่อกันอีกสักตา
ฮะ ใช่ท่านี้
แล้วแต่พี่อะแล้วแต่พี่
พอยี่สิบ ใช่
โอเคครับนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็ปิดฉากกันแบบสวยงามนะครับ
ครับผม ใช่สวยงามมาก
ครับผม
สวยงามสวยงามกูเป็นครับ
ชนะชนะไปเหมือนกันได้ได้ชัยชนะไปเหมือนกัน
นะ
โอ้โห
โอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ